สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถขุดขนาด 20 ตันนะฮะของยี่ห้อ CATERPILLAR มาให้นำให้ชมกันนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้นะฮะก็จะเป็น CATERPILLAR รุ่น 320E นั่นเองนะฮะตามชื่อต้นคลิปของเราเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นตัวรุ่นใหม่แล้วนะลูกค้าครับเพราะว่าเจ้าตัว CATERPILLAR 320E อย่างนี้เนี่ยถ้าเกิดเทียบมวยนะฮะกับรถที่ขายที่ศูนย์ไมโครแคทบ้านเราเนี่ยเขาจะเทียบเท่ากับตัว CATERPILLAR 320 GC บ้านเรานั่นเองนะครับแต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยนะฮะจะเป็นรถที่ผลิตและนำเข้าเดิมๆจากญี่ปุ่นนะฮะสเปคเนี่ยบอกได้เลยว่าจัดเต็มไม่มี drop นะครับตัวนี้นะครับนี่แล้วก็แน่นอนรุ่นใหม่นะฮะรูปทรง body ก็จะมาเป็นโฉมใหม่ทั้งหมดเลยก็จะมีความบึกบึนที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะฮะดูหล่อดูเท่ดู smart ดูมีความ robot ทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะลูกค้าครับก็ถือว่าเท่มากนะฮะกล้องหลังก็แน่นอนมีติดมาให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้นะครับนี่หล่อสวยนะครับ CATERPILLAR 320E นะครับอ่ะเดี๋ยวเปิดดูแผงด้านข้างกันอันนี้เป็นในส่วนของแผงหม้อน้ำของเขานะครับลูกค้าครับนี่หล่อๆสวยๆแบบนี้เลยแผงหม้อน้ำนะฮะกรองอากาศหม้อแบตเตอรี่จะอยู่ฝั่งนี้ฝั่งเดียวหมดเลยนะครับนี่หล่อๆสวยๆแล้วก็แน่นอนมีสวิตช์เปิดเป็นแบตเตอรี่ติดมาให้เรียบร้อยนะครับตามสายเครื่องจักรของ CATERPILLAR นะจะมีมาให้ทุกคันเลยเผื่อหน้างานหยุดงานหลายวันนะครับก็สามารถมาตัดแบตเตอรี่ตัวเองได้เพื่อเป็นการ save แบตเตอรี่กันแบตรั่วไหลได้ด้วยนะครับถือว่าดีมากๆนะครับโอเคอ่ะเดี๋ยวเดินอ้อมไปนะครับดูในส่วนของสภาพปั๊มไฮดรอลิกของเขากันบ้างนะครับนี่นะฮะหล่อนะครับอ่ะเปิดแผงปั๊มเลยนะครับ นี่ ครับสภาพปั๊มนะครับ แห้งกริบนะฮะจุดรั่วซึมไม่มีนะครับตัวนี้นะแห้งๆสวยๆเลยนะครับ ด้านข้างก็แน่นอนตีตา320E ทั้งสองฝั่งแบบนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีช่องเก็บของติดมาให้เรียบร้อยเพื่อเก็บพวกกระบอกจาระบีอะไรเล็บบุกี้สำรองอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเก็บตรงนี้ได้เลยนะครับนี่นะฮะ boom arm สวยรอยร้าวรอยดำไม่มีนะครับลูกค้าครับแล้วก็ตะขอยกน้ำหนักแน่นอนมีติดมาให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้นะนี่สวยๆหล่อๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเข้าไปภายในหัวเก๋งกันลูกค้าครับนี่นะฮะ แล้วก็ก่อนขึ้นไปลองขับ test นะตรงเท้าของเขาเนี่ยเขาจะมีตัวสลับ control นะครับผมติดมาให้เรียบร้อยเลยตามสายรถขุดรุ่นใหม่แหละพวกนี้จะมีติดมาให้ทุกคันเลยนะครับเผื่อหน้างานเรามีคนขับหลายคนนะก็สามารถมาสลับวาล์ว control ตัวนี้ให้ถนัดตามแต่ละคนขับได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นรุ่นเก่าเนี่ยเวลาไม่มีวาล์วตัวนี้เนี่ยเราต้องมานั่งไล่สายนะลูกค้าครับเสียเวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยแต่รุ่นใหม่ไม่ต้องหมุนวาล์วแป๊บเดียวก็ใช้งานต่อได้แล้วนะครับถือว่าดีมากๆนะครับนี่เบาะสวยตีโลโก้ CAT แบบนี้เลยนะฮะหน้าจอรุ่นใหม่เป็นหน้าจอสีแบบใหม่หมดแล้วสวยงามดูง่ายใช้งานง่ายนะครับนี่นะฮะหน้าจอกล้องหลังชัดแจ๋วนะครับแอร์การทำความเย็นนะครับก็มาเย็นพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับนี่แอร์เย็นเจี๊ยบนะฮะไฟฟ้าไอน้ำขึ้นเลยนะครับเย็นจริงนะฮะอ่ะโอเคเดี๋ยวลองขับ test กันเดี๋ยวผมลอง test ปั๊มให้ดูก่อนเลยเป็นรอบต่ำสุดไปเลยนะครับลูกค้าครับเดี๋ยวลองกดตัวให้ดูนะ ลอยได้สบายๆนุ่มๆนะฮะตัวนี้นะครับ นี่นะฮะ นิ่มนะครับ control นะครับก็ใช้งานได้ครบดีปกตินะครับสวิงซ้ายขวานะครับได้ครบดีปกติเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวลองตัวเดินกันบ้างนะครับนี่ตัวเดินเดินหน้านะครับ ถอยหลังนะครับบิดตัว ทีละข้างนะครับนี่ก็สู้แรงได้ดีปกติเลยนะครับทั้งสองฝั่งนะอันนี้คือลองแบบรอบต่ำสุดให้ดูเลยนะครับก็บอกได้เลยว่าพร้อมลุยพร้อมใช้นะครับ โอเคเดี๋ยวถัดไปด้านหลังกันต่อลูกค้าครับแล้วก็เดี๋ยวเปิดฝาเครื่องดูในส่วนของสภาพเครื่องของเขากันต่อนะครับผมไปเดี๋ยวเราตัดไปเลยนะครับ นี่นะครับผมถัดขึ้นมาด้านบนนะครับผมได้ทำการเปิดฝาเครื่องยนต์ของเขารอไว้เป็นที่เรียบร้อยนะลูกค้าครับในส่วนของตัวเครื่องยนต์ของเจ้าตัวนี้เนี่ยนะฮะเขาจะใช้งานเป็นเครื่องยนต์6สูบเทอร์โบนะครับลูกค้าครับแล้วก็ในส่วนของรหัสเครื่องของเขานะฮะตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ CATERPILLAR รหัส C 6.6 นั่นเองนะครับลูกค้าครับนี่วางสวยๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูสภาพเครื่องใกล้ๆกันนะครับ นะครับแห้งสวยดีมากๆจุดรั่วซึมไม่มีนะตัวนี้นะครับแล้วก็พวกเสียงเครื่องการทำงานของตัวเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้นิ่มแน่นดีปกติเลยไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะฝาด้านหลังนะครับก็มาสวยนะตัวนี้นะครับหลังคาสวยไม่มีผุนะลูกค้าครับโอเคไปดูแพ control กับมอเตอร์สวิงของเขากันนิดนึงนะครับนี่สภาพแห้งๆสวยๆงามๆนะตัวนี้นะครับเรียกได้ว่าแห้งสวยทั้งคันเลยนะครับนี่งามมากนะครับอ่ะโอเคอันนี้ก็จะเป็นการพาชมนะครับลูกค้าครับสภาพรอบคันนะฮะสภาพเครื่องสภาพภายในแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะฮะของเจ้าตัว CATERPILLAR 320E คันนี้นะครับก็ถ้าเกิดท่านไหนที่ดูแล้วสนใจนะครับก็สามารถโทรเข้ามานะฮะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าได้ต่อเข้ามานะอาจก็จะมีรูปของเขาละเอียดละเอียดรอบคันเลยพร้อมกับวิดีโอตอนขับตลอดใช้งานของเขาแบบละเอียดละเอียดเลยนะครับก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะฮะและดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้บอกได้เลยว่าแห้งสวยทั้งคันจุดรั่วซึมไม่มีนะตัวนี้นะครับแล้วก็พวกแรมปั๊มเครื่องตัวเดิมของเขาเนี่ยทำงานได้แน่นแรงดีหมดเลยเอาไปพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับคันนี้นะค่าตัวก็ไม่แพงด้วยอยู่ช่วงล้านกลางเท่านั้นนะจ๊ะถ้าเกิดท่านได้สนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้ตรงนี้ถ้าเกิดท่านใดที่เราชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ